สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันยี่สิบหก เรากำลังเผชิญกับข่าวที่อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของโลกตะวันออกกลาง รัสเซียออกคำเตือนอย่างเป็นทางการให้พลเมืองรัสเซียทุกคนหลีกเลี่ยงการเดินทางไปยังอิหร่านทันที และให้ผู้ที่กำลังอยู่ในอิหร่านเตรียมตัวออกจากประเทศโดยเร็วที่สุด นี่ไม่ใช่คำเตือนธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนภัยระดับสูงสุดจากประเทศมหาอำนาจ ที่เป็นพันธมิตรใกล้ชิดที่สุดของอิหร่านมานานหลายปี โฆษกกระทรวงการต่างประเทศรัสเซีย มาเรีย ซาคารวา แถลงเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันยี่สิบหก ว่า เราขอแนะนำให้พลเมืองรัสเซียเลื่อนการเดินทางไปยังสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านออกไปก่อน จนกว่าสถานการณ์ความมั่นคงจะกลับสู่ปกติ และขอให้ผู้ที่อยู่ในอิหร่านในขณะนี้ เพิ่มความระมัดระวังสูงสุด รวมถึงเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางออกจากประเทศหากจำเป็น ทำไมรัสเซียถึงต้องออกคำเตือนรุนแรงขนาดนี้ ในขณะที่ทั้งสองประเทศกำลังร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในเรื่องยูเครน ซีเรีย และการต่อต้านตะวันตก คำตอบอยู่ที่ การประท้วงต่อต้านรัฐบาลอิหร่านที่กำลังลุกลามเป็นวิกฤตใหญ่ที่สุดในรอบหลายทศวรรษ ตั้งแต่ปลายเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นมา อิหร่านถูกคลื่นประท้วงขนาดใหญ่พัดกระหน่ำทั่วประเทศ เหตุเกิดจากปัญหาเศรษฐกิจที่ทรุดหนัก การขาดแคลนน้ำมัน การขึ้นราคาอาหารพื้นฐาน และที่สำคัญที่สุดคือ ความโกรธแค้นต่อการปราบปรามสิทธิสตรี และเสรีภาพทางการเมือง ภาพจากโซเชียลมีเดียและวิดีโอที่รั่วไหลออกมา แสดงให้เห็นการประท้วงในเตหะราน เมชเฮด อิสฟาฮาน ชีรัต และหลายเมืองใหญ่ ประชาชนนับหมื่นออกมาบนถนน ตะโกนว่า ตายเพื่ออิหร่าน อย่าตายเพื่อปาเลสไตน์ และลงจากอำนาจ ราบา รัฐบาลอิหร่านตอบโต้ด้วยกำลังทหารเต็มรูปแบบ กองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลาม หรือ ไอ อาร์ จี ซี และกองกำลังพิเศษบาซิช ถูกส่งออกไปยิงปืนกระสุนจริง ใช้รถถัง และแก๊สน้ำตาในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ตัวเลขผู้เสียชีวิตยังคงเป็นที่ถกเถียงกัน แต่แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือหลายแห่งรายงานตัวเลขที่น่าตกใจ The Moscow Times รายงานยืนยันว่ามีผู้เสียชีวิตยืนยันแล้วมากกว่า สามพัน คน แหล่งข่าวจากภายในกระทรวงสาธารณสุขอิหร่านที่รั่วไหลไปยังไทม์ระบุว่าอาจสูงถึง สามหมื่น คน ขณะที่บางองค์กรสิทธิมนุษยชนประเมินว่าอาจเกิน สามหมื่นหกพันห้าร้อย ราย จากการสังหารหมู่เมื่อวันที่ แปดถึงเก้า มกราคม สองพันยี่สิบหก เพียง สอง วัน นี่คือการปราบปรามที่โหดร้ายที่สุด นับตั้งแต่การปฏิวัติอิสลามปี หนึ่งพันเก้า ร้อยเจ็ดสิบเก้า หลายประเทศต่างออกคำเตือนพร้อมกันในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน สหรัฐอเมริกาเรียกร้องให้พลเมืองอเมริกันออกจากอิหร่านเดี๋ยวนี้ สหราชอาณาจักร ฝรั่งเศส เยอรมนี ออสเตรเลีย แคนาดา และอีกหลายประเทศในยุโรปออกคำเตือนระดับสูงสุด แม้แต่จีนซึ่งเป็นคู่ค้าอันดับหนึ่งของอิหร่าน ก็เริ่มส่งสัญญาณให้พลเมืองของตนเพิ่มความระมัดระวัง เครื่องบินสู่เตหะรานหลายสายการบินถูกยกเลิกชั่วคราว สนามบินนานาชาติอิหม่ามโคเมนีมีรายงานผู้โดยสารติดค้างจำนวนมาก แล้วรัสเซียล่ะ ทำไมถึงต้องออกมาเตือนอย่างเป็นทางการเช่นนี้ รัสเซียกับอิหร่านมีความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่แน่นแฟ้นมากในช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา รัสเซียขายอาวุธและเทคโนโลยีนิวเคลียร์ให้อิหร่าน ร่วมมือกันในซีเรีย สนับสนุนรัฐบาลอัสซาด ซื้อน้ำมันอิหร่านอย่างลับๆ เพื่อเลี่ยงมาตรการคว่ำบาตร ร่วมกันพัฒนาโดรนชาเฮดที่ใช้ในสงครามยูเครน แต่ตอนนี้รัสเซียกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่ยุ่งยากมาก หากการประท้วงลุกลามจนนำไปสู่การล่มสลายของระบอบรัฐบาลอิหร่าน รัสเซียจะสูญเสียพันธมิตรสำคัญในตะวันออกกลางทันที หากการปราบปรามรุนแรงเกินไป จนสหรัฐและอิสราเอลตัดสินใจแทรกแซงทางการทหาร รัสเซียอาจถูกบังคับให้เลือกข้าง ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เพิ่งกลับมาดำรงตำแหน่ง กล่าวอย่างชัดเจนว่า ถ้าอิหร่านไม่หยุดการปราบปรามประชาชนของตนเอง และยังคงพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ต่อไป สหรัฐจะไม่ยอมนั่งดูเฉยๆ คำพูดนี้ทำให้หลายฝ่ายกังวลว่าจะเกิดการโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ของสหรัฐและอิสราเอล ไปที่ฐานนิวเคลียร์และฐานทัพ ไอ อาร์ จี ซี สำหรับพลเมืองรัสเซียที่อยู่ในอิหร่านตอนนี้ มีรายงานประมาณ ห้าพัน ถึง แปดพัน คน ส่วนใหญ่เป็นนักศึกษาที่กำลังเรียนแพทย์ วิศวกรรม และนักธุรกิจที่ทำการค้ากับอิหร่าน ภาพจากโซเชียลมีเดียรัสเซียแสดงให้เห็นความตื่นตระหนก ผู้คนเริ่มแห่ซื้อตั๋วเครื่องบินกลับบ้าน แต่หลายเที่ยวบินถูกยกเลิก ทำให้เกิดความโกลาหล มีรายงานด้วยว่ารัสเซียอาจกำลังเตรียมการอพยพพลเมือง และเจ้าหน้าที่บางส่วนของสถานทูตอย่างเงียบๆ สถานการณ์นี้สะท้อนให้เห็นถึงความเปราะบางของระบอบรัฐบาลอิหร่านในปัจจุบัน เศรษฐกิจอิหร่านล้มละลายจากมาตรการคว่ำบาตร การทุจริตภายใน และการทุ่มเททรัพยากรไปสนับสนุนกลุ่มติดอาวุธ ในเลบานอน ซีเรีย เยเมน และกาซา ประชาชนอิหร่านจำนวนมากเริ่มตั้งคำถามว่า ทำไมต้องเสียสละชีวิตและความมั่งคั่งเพื่อต่อต้าน ในขณะที่ตัวเองอดอยาก ดังนั้นการประท้วงครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่การเรียกร้องประชาธิปไตย แต่เป็นการเรียกร้องการอยู่รอดของประชาชน ท่านผู้ชมครับ โลกกำลังจับตามองอิหร่านอย่างใกล้ชิด หากการปราบปรามสำเร็จ รัฐบาลอิหร่านอาจอยู่รอดต่อไปอีกหลายปี แต่จะต้องเผชิญกับการก่อการร้ายภายในประเทศที่รุนแรงขึ้น และการโดดเดี่ยวจากนานาชาติที่หนักหน่วงยิ่งขึ้น แต่หากการประท้วงยังคงดำเนินต่อไป และจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นหรือเป็นแสนคน อาจได้เห็นภาพการล่มสลายของระบอบอิสลามในอิหร่านครั้งประวัติศาสตร์ และถ้าเกิดขึ้นจริง ผลกระทบจะแผ่ขยายไปทั่วโลก ราคาน้ำมันอาจพุ่งทะยาน วิกฤตผู้ลี้ภัยใหม่จะเกิดขึ้น ตะวันออกกลางอาจเข้าสู่สงครามเต็มรูปแบบ และรัสเซียจะต้องหาพันธมิตรใหม่ในภูมิภาคนี้ทดแทน นี่คือเหตุการณ์ที่อาจกำหนดอนาคตของโลกในปี สองพันยี่สิบหก และต่อต่อไป เราจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะรายงานให้ท่านทราบทันทีที่มีการอัปเดตสำคัญ ขอบคุณที่รับชมครับ กรุณาแชร์และกดติดตามเพื่อรับข่าวสารที่รวดเร็วและถูกต้อง